ท่านพี่น้องครับเวลาเราเจอบททดสอบนะครับไม่ว่าเราจะถูกทดสอบจากเรื่องอะไรชีวิตทรัพย์สินลูกหลานอาการสูญเสียคนที่รักไป หนึ่งในซุนนะห์ แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการอ่านดุอานะครับซึ่งเป็นดุอาบทนี้ที่ท่านหญิงอุมมุสลามะเป็นผู้รายงาน นะครับเวลาเจอบททดสอบท่านนบีบอกว่าใครก็แล้วแต่มุสลิมคนใดก็แล้วแต่ที่เขา เจอบททดสอบแล้วก็อ่านดุอาบทนี้บอกว่าอัลลอฮุมะฮจุรนีฟีมุซีบะตีวะคลิฟลีค็อยรอมมินฮา โอ้อัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำจัด ภัยพิบัติบททดสอบที่มาประสบกับฉัน และขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ฉันเจออยู่ถูกทดสอบนั้นให้เป็นสิ่งที่ดีกว่า นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในดุอาแบบฉบับของท่านนบีที่ส่งเสริม ให้ท่านพี่น้องนั้นได้อ่านนะครับเวลาถูกทดสอบ และขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้นและช่วยกำจัดในสิ่งที่เกิดขึ้นในการดำรงชีวิตบนโลกนี้